Love, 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 love. Giving me love, love, love. More than I ever need.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้แนนนี่นะคะ พาทุกคนมา check in chill out กันที่ลีลาวดีสปาค่ะ พาทุกคนมาผ่อนคลายนะคะ ให้สบายๆในยามบ่ายแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้แนนนี่จะพาทุกคนไป ผ่อนคลายกันยังไงบ้างนะคะ ต้องตามแนนไปข้างในแล้วล่ะค่ะ
บรรยากาศสบายๆของลีลาวดีสปา ที่เป็นสไตล์บ้านไทยแบบโบราณ ใจกลางกรุงแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราสามารถมาเอนกายสัมผัส กับความเป็นธรรมชาติได้อย่างแท้จริงค่ะ ที่นี่เน้นการต้อนรับลูกค้าอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเอง ด้านการบริการก็มีหลากหลายรูปแบบ ถ้าจะให้แนนนี่อธิบายให้คุณผู้ชมฟังนั้น เกรงว่าจะฝอยสาธยายไม่หมดนะสิคะ เดี๋ยวเราให้พี่ฝนพนักงานของลีลาวดีสปา เป็นคนแนะนำดีกว่าค่ะ
ลีลาวดีสปาเปิดมา 10 ปีแล้วค่ะ จะเน้นในเรื่องการขัดผิว ผู้ใหญ่วัยทำงานนิดนึงก็จะเป็นพวกนวดไทยนวดน้ำมันค่ะ นวดฝ่าเท้าค่ะ แล้วก็ส่วนผู้สูงอายุเนี่ยก็ส่วนมากก็จะเป็นนวดฝ่าเท้าผ่อนคลายสบายๆค่ะ ลีลาวดีสปาก็จะมีคอร์สนวดไทยค่ะ นวดน้ำมัน นวดฝ่าเท้า แล้วก็มีเกี่ยวกับฟื้นฟูผิวพรรณค่ะ แล้วก็จะมีผิวหน้าค่ะ ส่วนมากถ้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นไทยลีลาวดี 2 ชั่วโมงค่ะ หรือจะเป็นลีลาวดี therapy ค่ะ ตัวนี้จะ 1 ชั่วโมง 40 นาที แล้วก็ลีลาวดีเราเนี่ยจะมีคอร์สที่แปลกกว่าที่อื่นก็คือ ตัวนี้จะเป็นคอร์สไทยผสมน้ำมันค่ะ จะชื่อว่าคอร์สรัตนโกสินทร์ค่ะ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงครึ่ง จะมีในคอร์สเขาจะมีอบสมุนไพรครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็จะเป็นนวดไทยผสมน้ำมันอีก 2 ชั่วโมงค่ะ ตรงนี้เนี่ยคือถ้าสปาในกรุงเทพแล้วเนี่ย จะ เชื่อได้เลยว่าไม่มีที่ไหนที่เป็นธรรมชาติเหมือนกับลีลาวดีสปา ที่เนี่ยก็เลยจัดสไตล์ที่จะเป็นแบบไทยๆค่ะ แล้วก็สไตล์เป็นสวน คือลูกค้าเข้ามาเนี่ยเขาจะรู้สึกผ่อนคลายเหมือนเป็นบ้านของตัวเองค่ะ พอก้าวเท้าเข้ามาเนี่ยของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นสไตล์สวน เป็นสไตล์บ้านเหมือนบ้านของเราเองเนี่ยเขาจะรู้สึกผ่อนคลายในขณะที่เขาย่างก้าวเข้ามา แล้วก็เกี่ยวกับการบริการค่ะ ที่นี่เนี่ย พนักงานของเราเนี่ยเราจะสอนให้เขามีความสุภาพ ค่ะ แล้ว ก็จะมี welcome drink ให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็พนักงานต้อนรับเนี่ยเขาก็จะขายคอร์ส หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการล้างเท้า ค่ะ แล้วก็พาลูกค้าเนี่ยไปตามห้องที่ลูกค้าเลือกใช้บริการค่ะ ที่นี่เราไม่ได้สกรีนลูกค้าว่าจะต้องเป็นระดับนี้ เพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าของเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มตั้งแต่ชั้นล่างจนถึงชั้นบนได้เลย เพราะว่าที่นี่เนี่ย พอลูกค้าเข้ามาเนี่ยไม่ว่าคุณจะเลือกคอร์สอะไร เรายินดีให้บริการหมดค่ะ แล้วก็การบริการของเราเนี่ยทุกระดับเท่ากันหมดค่ะ
Okay.
Coconut Man, Moonheads, and P. You ready? Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first.
แนะนำนะคะถ้าสำหรับลีลาวดีสปาเนี่ยบรรยากาศเขาจะเป็นสไตล์ เหมือนบ้านพอเข้ามาเนี่ยเราจะรู้สึกอบอุ่นการต้อนรับของเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์ที่นุ่มนวลซึ่งเราจะมีการฝึกพนักงานของเราตลอด แล้วก็ อยากให้มาทดลอง นวดกับลีลาวดีสปาดูเพราะว่าลีลาวดีสปาเนี่ยจะมี pattern ที่เป็นเอกลักษณ์มากกว่าที่อื่นค่ะ
ผ่อนคลายจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะพูดแล้วนะคะจะหาว่าเมาแต่ไม่ได้เมาจริงๆค่ะ และบรรยากาศของที่นี่นะคะสดชื่นมากๆเลยนะคะเหมาะมากเลยที่จะมา check in chill out กันยามบ่ายแบบนี้ค่ะและถ้าใครนะคะอยากจะมาผ่อนคลายสบายๆแบบแนนนี่นะคะอย่าลืมมาที่ลีลาวดีสปาอีกที่หนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำค่ะสำหรับวันนี้นะคะแนนมีคอสจะนวดตัวต่อไม่ต้องอิจฉาไปค่ะในโอกาสหน้านะคะแนนจะพาทุกคนไป check in chill out ที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย
Can we all slow down and enjoy right now?